สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่าน คลิปนี้มาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 มกราคม 2565 วันนี้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าสำหรับยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียส และยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะคะ ฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยและกรุงเทพมหานคร มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันเพิ่มขึ้น เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อน เรามาเช็คสภาพอากาศทีละภาคกันเลย ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา อุณหภูมิต่ำสุด 16-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียสได้แก่จังหวัดน่านค่ะ ต่อกันที่ภาคอีสานนะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียสได้แก่เลย บึงกาฬ และนครพนมค่ะ ภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียสได้แก่จังหวัดลพบุรี ต่อกันที่ภาคตะวันออกนะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียสได้แก่สระแก้ว ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย จะมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสได้แก่เพชรบุรีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันจะมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสได้แก่จังหวัดตรัง ปิดท้ายด้วยกรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสจ้า จังหวัดสมุทรปราการ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตกเนาะ ระวังจะไม่สบาย คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย